จังหวัดลพบุรีครับร่วมกับวัดเสาธงทอง ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์สดับปกรณ์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่วัดเสาธงทองพระอารามหลวงตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พระวชิรจริยาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายวิรพงศ์ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีสวดพระพุทธมนต์สดับปกรณ์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเปิดโครงการในพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดหลักธรรมพระราชทานธรรมนาวาวัง โดยร่วมฟังการบรรยายธรรมในการเผยแพร่พระรัตนตรัยโดยใช้หลักธรรมพระราชทานธรรมนาวาวังสู่หัวใจประชาชน จากพระราชเมธีวชิรดิลกผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมารามพระอารามหลวงรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าศรีอุทุมพรจังหวัดสระบุรี โดยมีคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยข้าราชการกำนันและผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมพิธีครับ